สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้าตาอีกแล้วนะคะ จากช่อง Tukata and Joe ชีวิตในอเมริกานะคะ วันนี้ป้าตามารายงานตัวการกินคีโตวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว อาการเมื่อวานนี้ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เมื่อวานนี้สบายๆ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ตื่นมาคุณป้าเป็นตะคริวนะคะ ซึ่งหลังจากอ่านข้อมูลศึกษามานะคะ เขาก็บอกว่ากินคีโตเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นตะคริวได้สูงนะคะ เพราะว่าจะต้องเสริมแมกนีเซียมเข้าไปนะคะ ก็หรือเกลือนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการไม่ให้เกิดอาการตะคริวนะคะ แต่ก็เป็นแป๊บเดียวค่ะตอนเช้า วันนี้นะคะป้าตาก็จะ ทำกับข้าวเป็นคีโตเหมือนกัน วันนี้ว่าจะแกงเนื้อใส่หน่อไม้ เป็นแกงคีโตเนาะ แล้วก็มาดูกันซิว่าวันนี้วันที่สี่ป้าตากินอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะ แน่ๆอะโวคาโดค่ะ น่ากินมากเลย อาหารเช้าง่ายๆค่ะ เป็นโกโก้นะคะ คีโตนะ ใส่ เอ็ม ซี ที ใส่ นมอัลมอนด์ค่ะ แล้วก็ผงโกโก้ แล้วก็น้ำตาล อิริทริทอล ไข่ดาวดำเชียว <laughs> แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีอะโวคาโดจ้ะ มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าของคุณป้า ก็ ลองชิม ไส้กรอกเป็น เขาเรียกอะไรไก่งวง เออ อันเนี้ยไม่เค็มอ่ะ อืม ดีต่อใจ ปกติแล้วที่อเมริกานะคะ ไส้กรอกทุกชนิดทุกยี่ห้อเขาเรียกฮอทดอกเนาะ มันจะเค็มมาก อืม อันนี้อร่อย อืม ป้าตาต้องซื้อมากินอีก แล้วก็มีโกโก้ อืม โกโก้นี่สุดยอด ดีต่อใจไม่ต้องใส่น้ำตาล ปกติป้าตาจะดื่มชานะคะ แต่วันนี้ลองโกโก้เข้มข้น เป็นโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ใส่ เอ็ม ซี ที ค่ะ เป็นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ชงด้วย น้ำนม นมอัลมอนด์ นมอัลมอนด์ แล้วก็ใส่น้ำตาลอิริทริทอลค่ะ เขาบอกว่าจะใส่ ถ้าใส่เนยด้วยจะอร่อยนะ แต่ว่า <laughs> ป้าตายังไม่เคยลองนะคะ อืม ไส้กรอกนี่อร่อย ดีดีดี อืม ไข่เยิ้มเลย ถูกใจคุณป้า อืม มาทำแกงเนื้อกันจ้ะ เตรียมกะทิเลยค่ะ เคี่ยวกะทิกับน้ำพริกแกงเขียวหวานตำเองนะคะ หอมมากๆเลย ก็เคี่ยวไปจนกะทิแตกมันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อค่ะ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ เติมหางกะทิ เคี่ยวให้เนื้อนุ่มๆ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดอง เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้ใช้หน่อไม้กระป๋องค่ะ จะใส่ เอ็ม ซี ที น้ำมันมะพร้าวด้วย พอดีทานคีโตนะคะ ก็อยากจะได้ไขมันดีก็เลยใส่ เอ็ม ซี ที จากนั้นก็ปรุงเค็มด้วยเกลือสีชมพูจ้ะ Pink Salt นะคะ จากนั้นเติมความหวานด้วยสาร อิริทิทอล เป็นสารให้ความหวานค่ะ ไม่ใช่น้ำตาลเลย จากนั้นก็ปล่อยให้เขาเดือดแล้วก็รอให้ทุกอย่างสุกเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ ชิมรสก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดีช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ได้มีมะเขือหรือว่าพริกสีแดงอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ
See how the table's hiding from here down? You don't see anything down.
Yeah.
Table hiding it.
You wanna tell people how you eat keto?
Yeah. No.
Come on.
I don't want to tell people how I eat keto.
But you eat keto.
You're already copying, aren't you? It says record.
Yeah.
Yeah, damn it.
Yeah. อบหอมใหญ่แล้วก็พริกค่ะ เอาไว้กินแกล้ม ใช้อบเอา เวลากินกับพวกหมูย่างอะไรพวกนี้ค่ะ จะได้มีผัก แล้วก็หอมใหญ่หวานหวานอร่อยดี ใส่เกลือพริกไทย น้ำมันมะกอก แล้วก็อบจนกว่าเขาจะนิ่มค่ะ วิธีวิธีการกินผักของป้าตาที่ง่ายที่สุดป้าตาก็เอามาลวกค่ะ แล้วเดี๋ยวน็อกน้ำเย็น ใส่เกลือนิดหน่อย ผักจะได้กรอบๆ เพราะว่าป้าตากินผักไม่กี่อย่างเองจ้ะ หมูจ้ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย แล้วก็มีบรอกโคลี แล้วก็มีหอม หอมใหญ่ เอาไปเข้าเตาอบ แล้วก็พริกหวาน อันนี้ของลุงโจจ้ะ มื้อเย็นวันที่สี่กินคีโตนะคะ ป้าตาจะกินเนี่ย คอนแจ็คนะคะ เป็นเส้นบุก กินกับแกงเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อ อันนี้ซื้อมาจากอเมซอนค่ะ เป็นถุงๆสะอึก เอาให้ดู เนี่ยเป็นถุงๆ เป็นเล็กๆ ถุงละเหมาะสำหรับถุงละมื้อเลยค่ะ ในนี้มีแปดถุง คอนแจ็ค เป็นเส้นบุกนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะกินกับแกงเขียวหวานจ้ะ นี่ แกงเขียวหวานเนื้อของโปรดจ้า อืม คีโตก็กินของอร่อยๆได้นะคะ สรุปการกินคีโตของป้าตาเป็นวันที่สี่วันนี้นะคะป้าเมื่อเช้าก็กินไข่กินอะโวคาโดนะคะ กินฮอตช็อกโกแลต โอ้โหมันอิ่มนานคุณผู้ชม เอ่อป้าตากินประมาณตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ เกือบเกือบเที่ยงเนาะ แล้วก็มากินอีกทีตอนนู่นเลย สี่ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็จะไม่รู้สึกหิวเลยนะคะป้าตาดื่มน้ำเยอะ เยอะกว่าปกตินะคะ ซึ่งมันก็เป็นการดีกับสุขภาพเนาะ แล้วก็วันนี้ได้ทำแกงเนื้อ วันนี้ทำหมูย่าง กระเทียมพริกไทย หมูทอดนะคะ ให้ลุงโจ ลุงโจก็ยังมีอาหารที่ป้าตาเตรียมเอาไว้ให้อีกสองวันนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ลุงโจ ลุงโจก็บอกว่าโอเคกับข้าวอร่อย มาสรุปกันดีกว่าว่า อาการที่กินคีโตแล้วเกิดอาการอะไรบ้างนะคะสำหรับสี่วันนี้นะคะสำหรับลุงโจก็วันแรกรู้สึกหิว <laughs> แกบอกแกหิว หิวบ่อยๆ สำหรับวันที่สองที่สามนี้เริ่มไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยหิวเหมือนปกตินะคะ ส่วนลุงโจก็จะมีผื่นขึ้น วันนี้วันที่สี่ของการทานคีโต ลุงโจมีผื่นแดงๆขึ้นตามขานะคะ แล้วแกบอกว่าแกคัน ก็เลยเป็นอาการหนึ่งของคีโตก็เลยไม่ได้ตกใจอะไรนะคะ ลุงโจก็บอกว่าโอเค เขาก็ทำงานอยู่ที่บ้าน สำหรับป้าตานะคะ วันที่หนึ่งป้าตามีอาการอ่อนเพลีย มันเหมือนง่วงนอนยังไงไม่รู้หรือว่าป้าตาไปออกข้างนอกแล้วก็ป้าตากลับมาทำกับข้าวทั้งวันนะคะ อาจจะเป็นเพลียก็ได้ แต่ว่าวันนั้นมีอาการเพลียนอนไว วันที่สองที่สามป้าตารู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นที่กินอ่าเขาเรียกอะไรน้ำมันมะพร้าว น้ำมัน เอ็ม ซี เอ็ม ซี ที นะคะ เขาบอกว่าจะทำให้มี energy มีพลังในการดูในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าตาเป็นตะคริวเมื่อเช้านี้ ปกติไม่ค่อยได้เป็นเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอาการหนึ่งของการกินคีโตเช่นกัน ก็ดูแลกันไปเนาะเขาบอกว่าอาการพวกนี้ก็จะหายไปหลังจากอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากที่ร่างกายเริ่มปรับตัวนะคะ adapt ketosis อะไรประมาณนั้นนะคะ หลังจากที่ adapt แล้วร่างกายก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับน้ำหนักนะคะป้าตาก็อุบไว้ก่อนละกันนะ ยังไม่บอก ซึ่งป้าตาก็ยังไม่ได้ รู้ผล เพราะว่าป้าตา ชั่งทุกวันนะคะ แต่ว่ามันขึ้นขึ้นลงลงคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งป้าตาจะมา อัปเดต การกินคีโตหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันว่าน้ำหนักขยับอย่างไรบ้างนะคะ จะมารายงานให้คุณผู้ชมของคุณของคุณป้านะคะทราบ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป การลดน้ำหนักของคุณป้า แล้วก็บางคนบางท่านก็ ส่งกำลังใจสู้ๆนะคะ ก็ป้าตาสู้ๆค่ะ จะกินต่อไป แล้วมาดูกันซิว่าป้าตาจะผอมขนาดไหน เท่าที่ต้องการหรือเปล่า ตอนนี้น้ำหนักป้าตาบอกก่อนได้เลยว่า น้ำหนักเริ่มต้นประมาณเจ็ดสิบห้ากิโล <laughs> ป้าตาเคยหนักไม่เกินหกสิบนะ เออแล้วก็ตอนช่วงทำงานป้าตาก็ไม่ได้อ้วนมากนะคะ หลังจากที่ตกงานป้าตาก็กินกินนอนนอนดูหนังกินขนมขบเคี้ยวกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากกิน แล้วก็นอนแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ ถ้าไปทำงานก็จะได้ยืดเส้นยืดสายตลอดทั้งวันเนาะหลังจากที่ไม่ได้ทำงานก็กินนอน มันก็เลยพองขนาดนี้นะคะ อาจจะเห็นได้จากวิดีโอเก่าๆ แล้วมาวิดีโอ ช่วงนี้นะคะป้าตาก็หน้าบาน ตัวบานแขนใหญ่ตัวใหญ่มาก แล้วก็อยากจะบอกว่า ไซส์กางเกงของคุณป้าเนี่ย จากไซส์ ไซส์สิบ ตอนนี้ต้องมาใส่ไซส์สิบสี่ <laughs> ไซส์ ยู เอส นะคะ แล้วก็ซื้อกางเกงมา จากน้องคนไทยนะคะ เป็นไซส์ปกติก็จะใส่ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็วันนั้นสั่งซื้อน้องบอกว่าพี่ตา พี่ตาต้องใส่ สอง เอ็กซ์ แอล แล้วค่ะ <laughs> คิดดูดิว่า โอ้ฉันถึงขนาดมาไกลถึงขนาดนี้เชียวหรือ จากกางเกงใส่ไซส์ M ไซส์ L ได้ตอนนี้มาใส่ X สอง เอ็กซ์ แอล คุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าอะไรที่ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าตอนเนี้ย ถ้าทางที่ทำงานเรียกตัวกลับไปทำงานป้าตาใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วนะคะ ก็ภาวนาอย่าเพิ่งเรียกนะ ให้ป้าตาลดความอ้วนก่อนแล้วค่อยเรียกกลับไปทำงาน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะคะ ว่าจะกลับไปทำงานหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ที่อเมริกาโควิดก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็ยังน่ากลัวอยู่ทุกประเทศแหละ ยังไงดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ถ้าน้องๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ ไม่ว่าที่ไหนแล้วก็แล้วแต่นะคะ ทั่วโลกก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกับป้าตาใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะวันนี้ บ๊ายบาย